นี่คือเธอเอาความฝันมา <laughs> ปะปนกับความจริง อุ้ยอุ้ยอย่า อุ้ย
เราได้ไง ฮะ
อย่า
เราได้ไง
เธอบ้าหรือเปล่าเธอฝันแล้วเธอ อย่า เอ้ย นี่คือเธอ เพ้อเจ้อหรืออะไร ยังไงอุ้ยอย่า กรรไกรตะไบอะไรยังไงทำเอ้ยอย่าอย่าโคมไฟมุก อย่า อุ้ย เธอบ้าเธอฝันแล้วเธอมา ลบกับเรา เธออุ้ยอย่ามุกหัวแตกนะ
ไหน
อย่า
หัวลงออกมารับดูดิ เดี๋ยว
อย่าเอิญ
เราฟันนะเออคือนะ
ดูนะครับ ช่วยแยกแยะด้วยนะ ระหว่างความจริงกับความฝันนะครับ คนเราต้องแยกแยะให้เป็นนะครับ นะ